หมูปิ้งลุงอ้วนสีลมตำนานมากกว่า สามสิบห้า ปี วันนี้ฟุกอยู่แถวสาทรหลังสวนพลูนะครับ มีร้านหมูปิ้งเจ้าเด็ดเจ้าดังแนะนำหมูปิ้งลุงอ้วนสีลมนั่นเอง ซึ่งเขาเป็นตำนานที่เปิดกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว โดยหมูปิ้งของเขาเนี่ยต้องบอกว่าพิเศษมาก เพราะว่าเป็นหมูปิ้งที่ไม่ได้ใช้มัน แต่ว่าเป็นเนื้อสันคอที่นุ่ม แล้วน่ากินมากๆนะครับผมย่างบนเตาถ่านไม้ละ สิบสาม บาท เท่านั้นเองทุกคนดูสินี่ อันนี้อยู่ที่ร้านจริงๆนะฮะ แล้วฟุกก็เลยจัดมาหนึ่งชุดใหญ่ๆนี่ทุกคนดูหมูปิ้งเขาโคตรน่ากินเลย เดี๋ยวลองชิมกันเลยครับฟุกต้องบอกว่าเนื้อมันนุ่มมากแล้วมันคืออร่อยมากเข้าเนื้อสุดๆ แล้วกลิ่นเตาถ่านเนี่ยมันได้กลิ่นของความแบบหอมความอบความอวนมากดีดู แฟนฉันกินนะจอยเวอร์นะครับทุกคน อันนี้ฟุกลองจิ้มกับน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดของเขาต้องบอกว่าเข้ากันมากๆทำให้นึกถึงไก่ย่างที่เคยกินที่บ้านตอนสมัยเด็ก ๆ ตอนที่อยู่ลำนาลายลพบุรีเลยทุกคน อยากให้ทุกคนได้มาลองนะบอกเลย หมูปิ้งลุงอ้วนสีลมนะครับตั้งอยู่หลังตลาดสวนพลูครับ search Google Map หมูปิ้งลุงอ้วนสีลมได้เลย ใครที่ขับรถมาแนะนำซอยนราธิวาสราชนครินทร์สิบห้านะครับผมจอดแล้วเดินเข้ามาอีกนิดนึงนะจ๊ะ ขอตัวไปกินต่อก่อนนะ บ๊ายบาย